มาแล้วจ้าราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประจำวันที่ 9 มีนาคม 2565 ปรับขึ้นอยู่หลายรายการด้วยกัน ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศ จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% 8 บาท 25 สตางค์ถึง 8 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% 11 บาท 50 สตางค์ถึง 11 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น 14.5% ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 12 บาท 84 สตางค์ถึง 12 บาท 95 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก FOB เป็นกิโลกรัมอยู่ที่ 13 บาท 11 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้นค่ะ เป็นตันราคาปรับขึ้นเช่นกันอยู่ที่ 396 US ดอลลาร์ต่อตัน ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโกเป็นกิโลกรัม ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 9 บาท 83 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 296.99 US ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูชเซลราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 754.40 เซนต์ต่อบูชเซลหมายเหตุ ราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑล ย้ำเตือนพี่ๆน้องๆอีกหนึ่งครั้ง ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขาย แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือโทรสายด่วน 1569 ได้เลยจ้า คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย